สวัสดีจ้าน้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆเมื่อนี้ช่องบังเอิญอีสาน Channel สิมาพาทำกินจ้ะ เมื่อนี้จะมาเฮ็ดแอบหมูจ้ะ แอบหมูบดจ้ะ ก็จะมีเครื่องแกงกับเครื่องเทศต่างๆนะจ้ะก็จะแม่บัวก็จะให้ดูจ้ะ ผักพริกแห้ง หอมแดง กระเทียมจ้ะ ตะไคร้ซอยนะจ๊ะตะไคร้จะใช้ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าทำแอปเฮ็ดแอปก็ต้องใส่ตะไคร้เยอะหน่อยแล้วก็มีข่าซอยแล้วก็ขมิ้นซอยจ้ะใส่ใส่ขมิ้นเข้าไปจะได้สีสัน สวยงามจ้ะก็จะหอมขมิ้นน้ำ ค่ะเอามาตำมาโขลกใส่กัน แล้วก็ต้นหอมจ้ะ ใบใบก้มก้อผักอีตูผักแมงลักก็ว่ากันไปทางนี้ทางเหนือเพิ่นเอิ้นใบกำก่อ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะจ๊ะ อันนี้ชูรสจ้ะ ก็จะเป็นชูรส แล้วก็เกลือจ้ะเกลือป่น น้ำมันพืช น้ำปลาจ้ะ แล้วมาเบิ่งวิธีการทำของแม่บัว อ้าวเอาตะไคร้เอา ข่าเอา ขมิ้นลงโขลกก่อนนะจ๊ะอันใดที่มันหยาบเราก็จะเอาโขลกก่อน โขลกไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้ง หอมแดงกระเทียมใส่ลงไปค่ะ โขลกให้ละเอียดจ้ะ การโขลกเครื่องแกงมันก็จะเฮ็ดให้เครื่องแกงหอมกว่าเฮา ไปปั่นเอาเนาะปั่นมันก็จะหอมสู่อันนี้ว่าได้นี่ค่ะโขลกละเอียดแล้วจ้ะแม่บัวโขลกละเอียดแล้วอ่าแม่บัวจะตักใส่ ใส่ที่ปรุงนะจ๊ะให้ที่คน อ่าได้สีสันสวยงาม นี่จ้ะ การโขลกเครื่องแกงใส่ขมิ้นก็จะได้สีเหลืองจากธรรมชาติของขมิ้นหอมด้วยหอมน้ำเพิ่นจะใส่ขมิ้นขมิ้นใส่แกงแล้วก็หัวน้อยๆจ้ะขมิ้นชั่นใส่บ่ได้นะจ๊ะมันจะหืน ใส่ขมิ้นสำหรับใส่เครื่องแกงหัวเล็กๆอ่าใส่หมูลงไป คลุกเข้าให้เข้ากันกับเครื่องแกงจ้ะ คลุกไปเรื่อยๆให้เนื้อหมูกับเครื่องแกงเข้ากัน มันก็รสชาติของเครื่องแกงก็จะได้เข้าถึงเนื้อหมูได้ทั่วถึง อ่าแม่บัวจะมาเริ่มคลุกไปเรื่อยๆกันค่ะเดี๋ยวจะมาใส่เครื่องปรุงกัน ใส่เกลือนะจ๊ะ เกลือเราก็ใส่บ่เยอะจะใส่บ่เยอะกันนะคะ นี่จ้ะใส่อาช้อนกาแฟตัก ประมาณนี้จ้ะ หางช้อน ใส่หลายมันจะเข้มจ้ะมันบ่แม่นแกงเนาะเราใส่เป็นแอปมันก็ต้องใส่เกลือหน่อยนึง ใส่หลายๆบ่ได้ อ้าวชูรสค่ะ มักนัวหลายก็ใส่หลายมักนัวหน่อยก็ใส่หน่อยอูมามิ จึกจึกน้ำปลาค่ะ ใส่สองจึกกับพ่อ แต่สำหรับน้ำมันพืชนี่แม่บัวก็จะใส่อยู่สองช้อนนะคะ การใส่น้ำมันพืชมันก็จะซอยให้เฮาเวลาเอาแอปไปปิ้งใส่เตาถ่านนี่มันก็สิเฮ็ดให้เนื้อหมูเฮาบ่แข็งกระด้างค่ะ จะซอยให้นิ่มค่ะ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของเฮาก็จะมีอยู่ตรงนี้ละจ้ะ ถ้าบ่ใส่น้ำมันพืชลงเข้าไปมันก็จะเฮ็ดให้หมูแห้งหมูแข็งๆหมูกระด้างค่ะ ถ้าเราใส่น้ำมันพืชมันก็จะซอยให้เนื้อหมูเฮาเหมือนมันเหมือนมีมันมีหยังความความ ความนิ่มมันก็จะมีมันก็จะบ่แข็งกระด้างจ้ะ สูตรใครก็สูตรใครเนี่ยค่ะค่ะ สูตรนี้คือสูตรแม่บัวจ้ะ อ่าคลุกเข้าเครื่องให้เข้ากันจ้า เครื่องเข้ากันแล้วก็จะใส่อ่า ใบมะกรูดซอย ใส่ลงไปดับคาวค่ะ ใบก้องก้อทางเหนือเพิ่นเอิ้นเนาะทางบ้านเฮาเอิ้นผักอีตูภาคกลางเพิ่นเอิ้นใบแมงลัก อ้าวใส่ผักอีตูลงไปดับคาวนี่แหละนางเอกของงาน ก็คือผักนางตูจ้า อ่าต้นหอมจ้ะต้นหอมตัดเป็นท่อนๆนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะใส่ต้นหอมเข้าไป ของกินบ้านเฮามีแต่สมุนไพร สมุนไพรล้วนๆกินแล้วสบายท้อง อ่าคลุกเข้าให้เข้ากันจ้ะ คลุกไปเรื่อยๆจนกว่าผักสิสลบ นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ มึงตีละผักบักหลายหนึ่งโค่นไปโค่นมาผักสลบสไลด์เหลืออยู่แค่นี้จ้ะ ก็จะได้สีเหลืองของขมิ้นจ้ะ สวยงาม คลุกให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวแม่บัวจะห่อนะจ้ะดูหน้าตาจ้ะ หน้าตาของแอป หมู บางคนเพิ่นบ่มักบดเพิ่นก็มาซับเอาได้จ้ะ ซับเอาก็จะ แล้วแต่คนถนัดความชอบบางคนก็ว่าซับเอาดีกว่า นี่จ้ะจะห่อใบตองใบตองให้ลูกชายเอามาโอ้ยกะบ่งามปานใดดอกพี่น้องเอ้ยตามสไตล์ตามสูตรเขาโตตามสไตล์ของผู้ชายเขาเนาะ เขาเอามาให้ใส่ใส่ลูกชายเอามาให้อยู่ข้างที่ทำงานเขาเบิ่งที่ละหน้าตาใบตอง อีพ่ออีแม่ข่อย อ้าว แม่บัวก็จะตัก ไอ้แอบหมูใส่นะจ๊ะใส่ทำแอบกัน นี่จ้ะบ่บ่ใส่หลายเด้ค่ะใส่ใส่เอาพอดีพอดีใส่หลายมันสิไหม้ก่อนสุก เอาพอดีพอดีห่อ ประมาณนี้หรือเปล่า ราวๆนี้หรือเปล่านั่นใบตองใบหน่อยเอาไว้ข้างล่างอีกแล้วโอ้ยข่อยก็ได้ เอาใบเอาไม้ไม้ก่อนเอาใบไม้มาสอนไม้ก่อนเอาใส่สามชั้นก็พอใส่ใบตองสามชั้นก็พอ สีใบตองบ่ทอกันเลยทันได้ย่ายนี่ นี่นี่ละเขาว่าบอกว่าอย่าเท้า ค่ะค่ะกันค่ะซ้อนกันเข้าไป ดูหน้าตาก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่บัวจะให้ดูหน้าตา หน้าตาสวยงามนี่จ้ะประประประมาณนี้ค่ะราวๆนี้ละค่ะ นี่ค่ะแม่บัวมักใส่ต้นหอมสดเนี่ยแม่บัวมักใส่ หัวหอมสดหลายๆเวลาไปหมกไปปิ้งมันสิหอม ขึ้นมาชื่นใจ นี่ละค่ะ ค่ะแล้วเราก็พับลง เสิร์ฟห้อยตาว่าห้อยปูก็จะประมาณนี้แหละจ้ะอีหะอาหารอีสานอาหารอีสานบอกผิดบอกผิดจะถือซาเด้อ อาหารอีสาน นี่จ้ะห่อให้แน่นๆรูปทรงก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเราก็จะแบะมันออก เวลานั้นเวลาปิ้งมันก็จะห่อได้ทั่วถึงความร้อนความมันก็จะสุกเร็วบ่ไหม้บ่หยังนี่จ้ะเอาแบนๆประมาณนี้ บางคนก็เอาพับแล้วก็เอาไม้กัดเฮ็ดเฮ็ดเป็นกัดให้มันบ่นี่เนี่ยไปเป็นพวกก็จะห่อมาจังซี่เอามาปิ้งได้ประมาณห้าแอป นี่จ้ะรอสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็สุกจ้ะ นี่ละจ้า แล้วละจ้าสุกแล้วแอปหมูแม่บัว นี่จ้ะหน้าตาจะประมาณนี้นะจ๊ะให้ดูใกล้ๆจ้ะ ก็แซ่บเด้แซ่บในแบบฉบับอีหยังก็ อาหารอีสานปนเหนือนะเอาสูตรของอีสานกับเหนือมาใส่กันเฮาความคนเหนือเพิ่นก็สิกินรสชาติอ่อนแหน่จักหน่อยแม่นบ่เฮาก็ความเป็นอีสานของเฮาก็สิเป็นคนมักกินรสชาติเข้มข้นแม่บัวก็จะเอาความอีสานใส่ลงไป ความเป็นอีสานของเฮาใส่ลงไปมันก็จะเลยเป็นอีสานปนเหนือก็จะออกมาในหน้าตาแบบนี้จ้ะแต่ก็แซ่บจ้ะแซ่บในแบบฉบับของแม่บัว <laughs> สูตรสูตรอีสานสูตรอีสานปนน่าน แต่ก็ ก็คือแม่บัวมากินจังซี่เนาะมากินอาหารแบบบ้านๆเฮากินแล้วมันสบายท้อง ก็ ฝากน้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆกดติดตามช่อง ของแม่บัวในด้วยช่อง YouTube บังเอิญอีสาน Channel ก็จะมีพากินพาเที่ยวมั่งนิดๆน้อยๆเที่ยวกับเที่ยวแถวใกล้ๆเท่าที่แม่บัวไปได้นี่แหละจ้ะก็จะบ่มีอีหยังที่มันแบบ ไอ adventure มาก เพราะว่าแม่บัว ดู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 คนพาทั่วกันแล้วกัน <laughs> adventure มากบ่ได้ฝากติดตามช่องน้องไม้ด้วยนะจ๊ะมากินแอปหมูด้วยกันจ้ะมามามา